แล้วช่วงนี้นิวแบบดูแลสุขภาพหนักมาก เพราะว่าอยากจะมีเบบีแต่ว่าที่ plan ไว้แล้วก็ดูแลร่างกายทั้งการกินหรือว่าการออกกำลังกายและการบำรุงวิตามิน ไม่แน่ใจจริงๆว่าที่ทานไปเนี่ยมันส่งผลดีกับร่างกายเพียงพอหรือยัง
ผมเป๊ก เปรมณัชครับ
นิว นภัสสรค่ะ
วันนี้เราก็มาตรวจสุขภาพกันที่ W ไนน์ Wellness ครับ ก็ถ้าถามว่าวันนี้ในมุมเป๊กเนี่ยมาทำไมคือ เราก็ไม่ได้ตรวจสุขภาพมาสามปีแล้วเนาะ
ใช่ค่ะก่อนโควิดเลยอะ
แล้วเราก็คิดว่าในร่างกายของเป๊กเนี่ย คือเป็นคนที่เหมือนสุดสายแปดแฮปปี้แลนด์อะใช้ชีวิตสุดแล้วก็หมายถึงทำงานก็หนักแล้วมันรู้สึกว่าตัวเองใช้ร่างกายหนักแล้วก็ใช้ความคิดหนักก็เลยต้องมาดูแลสุขภาพหน่อยว่าจริงๆร่างกายภายในเราเป็นยังไงในการที่เราใช้ชีวิตหนักขนาดนี้แล้วเราไม่ไม่ได้เข้ามาตรวจสุขภาพเลย
ทำงานหนัก แล้วช่วงนี้นิวแบบดูแลสุขภาพหนักมาก เพราะว่าอยากจะมีเบบีแต่ว่าที่ plan ไว้แล้วก็ดูแลร่างกายทั้งการกินหรือว่าการออกกำลังกายและการบำรุงวิตามิน ไม่แน่ใจจริงๆว่าที่ทานไปเนี่ยมันส่งผลดีกับร่างกายเพียงพอหรือยัง
อืม อืม
วันนี้สามารถจะตรวจเช็คได้แล้วด้วยนวัตกรรมใหม่ๆ แล้วก็ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันเราจะรู้เลยว่าสิ่งที่เราทานไปเพียงพอหรือยังหรือว่าเราขาดอะไร เพราะว่าจริงๆแล้วนิววางแผนที่จะมีบุตรมานานมาก เคยไปปรึกษามาหลายที่แล้ว แต่ยังไม่ประสบความสำเร็จสักที เราอยากรู้เหลือเกินว่าจริงๆแล้วว่าเราขาดอะไร เราจะได้ไปซ่อมแซมทัน แล้วก็จะได้มีเบบีเร็วๆนี้อะไรอย่างเงี้ย
นี่ เหมือนเห็นว่าจริงๆแล้วมันมีทั้งแบบภายนอกและภายในใช่ป่ะ
ใช่ อ่าภายนอกภายใน
สมมติมีสองแผ่นภายนอกมันก็คือพวกรู้เลยว่าภายนอกเราทำอะไรกับชีวิตบ้างเช่นผ่านการกินไปมันก็จะออกมาว่า
อืม มีพวกไข่ตัวไขมัน
ไขไขมันสะสมอะไรพวกเนี้ยกับภายในก็คือร่างกายของเราที่เราใช้ชีวิตมาทั้งชีวิตอะ
อืม
ในการที่เราออกกำลังกายตั้งแต่เด็กมันส่งต่อภูมิคุ้มกันในร่างกายไหมว่าอ้าวอยู่ดีวิตามินนี้ฉันก็มีอยู่แล้วเหมือนเช่นซิงค์เนี่ยมันก็สร้างภูมิคุ้มกันที่ไม่ไม่ทำให้เราเป็นโควิดอย่างเป๊กไม่เป็นทำไมนิวเป็นอ่ะอันนี้คือภายในแต่ภายนอกเราอาจจะไขมันสะสมไม่ดีแต่นิวดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นมันก็จะรู้จากร่างกายเรามากขึ้นในการที่เรามาตรวจ
อ่า อืม อืม อ่า
wellness แบบเนี้ย
แล้ววันนี้นิวรู้แล้วว่าทำไมเขายังไม่ติดโควิดนะคะ สำหรับนิวนะคะฝากไปถึงคุณผู้หญิงนะคะที่เรียกว่าตอนนี้อยากดูแลร่างกายตัวเองให้ดีขึ้นนะคะก็ลองมาปรึกษากับคุณหมอนะคะแล้วก็สำหรับคนที่อยากจะตั้งครรภ์นะคะแล้วก็ไม่สมหวังสักทีลองมาดูซิว่าร่างกายเราอ่ะยังขาดอะไรบ้างเผื่อจะมีโอกาสในการตั้งบุตรได้มากขึ้นนะคะ
อืม แล้วก็สำหรับใครที่รู้สึกว่าตอนนี้เครียดแล้วลืมใส่ใจตัวเองไปแปลว่านิดนึงแล้วกันแค่วันเดียวมาลองให้เขาตรวจดูแล้วก็ปรึกษาคุณหมอคุณหมอแนะนำดีมากจริงๆนะคุณหมอจะแนะนำอีก สองถึงสาม ชั่วโมงด้วยซ้ำแต่เราบอกพอกันนะครับคุณหมอเพราะคุณหมอรู้สึกว่า
มีคนไข้เยอะ
ทำให้ มีคนไข้เยอะด้วยแล้วเราก็รู้สึกว่าพอได้รับคำแนะนำจากคุณหมอแล้วเราก็อยากจะบอกเพื่อนต่อ
ใช่
ให้แนะนำว่าใครที่ยังไม่ดูแลสุขภาพอยากจะให้มาลองดูแลสุขภาพกันก็คือองค์รวมทั้งภายนอกแล้วก็ภายในเลยครับ
ค่ะ เรียกว่าลึกมากๆรู้จริงค่ะ